ก็ระวังหน่อยนะฮะ เพราะช่วงนี้โควิดเยอะ แล้วก็ระบาดกันเยอะด้วย อย่าลืมฮะ เล่น TikTok อย่าลืมแมสฮะ นะครับ ใส่แมสด้วย ก็ถึงเวลาพักผ่อนก็ควรพักผ่อนกันไป ไม่งั้นก็จะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมจาก พี่ดาร์กกันต่อนะฮะ แต่ตอนนี้พี่ดาร์กขอเป็น เป็น อ่า ไม่ใช่เป็นมารนะ เขาเรียกว่าเป็นอะไรล่ะ เป็นเทวดาเนาะ เทวดาหรือเรียกว่าอะไร อืม เทวบุตรนะ เทวบุตรเทวดานะฮะ ตอนนี้เป็นเทวบุตรเทวดา สายขาวออกสายขาวหน่อย เป็น เป็น เป็นเนคขมมะเขาเรียกว่าอะไรดี โยคีไหม โยคะ ไม่ไม่ไม่ เขาเรียกว่า ท่านผู้เจริญ <laughs> แต่ว่าเจริญทางสายดำหรือสาย สายมืดนะ สายมืดหรือสายขาว หรือสายสว่าง โอเค แต่วันนี้ ก็น่าจะชุดขาวอีกสัก สองสามวันเนาะ แล้วค่อยกลับเป็นร่างดาร์กเหมือนเดิมเนาะนะฮะ วัดดาร์กเจมคอมนะฮะ เราจะฟาดฟันด้วย คำหรืออะไรที่มันอาจจะแรงขึ้นนิดนึงนะฮะ สำหรับ ใครที่ยังไม่หลับไม่นอนเนาะ มีปัญหาหรือมีคำถาม หรือมีประเด็นมีอะไรก็นิดนิดนิดหน่อยๆกันไปเนาะ น้องเบาๆนะมันดึกแล้วนะฮะ เบาๆกันไป เพราะว่า หลายท่านก็อาจจะพักผ่อนกัน และเหน็ดเหนื่อยจากการทะเลาะวิวาทกันบ้างอะไร จากเพื่อนจากอะไรต่างๆก็อาจจะอ่อนล้าบ้างอะไรบ้าง ขอเวลาพักผ่อนกันบ้าง หรือหยุดไลฟ์กันบ้างนะ ก็จะดี แต่ถ้าการไลฟ์นั้นมีประโยชน์ก็คือ เขาก็จะเริ่มพรุ่งนี้เนาะ การมีประโยชน์ตรงนี้ แต่วันนี้ก็มีไปบ้างละที่ เป็นประสบการณ์ทางอ้อมด้วยเนาะ หรือเรียกว่า แต่ละเรื่องนั้นน่ะ เรียกว่านิทานเรื่องนี้เนี่ยสอนให้รู้ว่าอะไร นะครับ ก็เป็นเรื่องๆไปเป็นบทไป ซึ่งเราได้อะไรจากสิ่งนั้น เราได้อะไร เราได้เรียนรู้อะไรจาก จาก สิ่งการกระทำเหล่านั้น หรือสิ่งที่ผ่านมา จำเป็นจะต้องมาระบุนะว่า สิ่งนั้นที่มันเกิดเป็นเพราะคนนั้นไม่ยอม หรือคนนี้ผิด หรือ คนนี้ผิดอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ ไม่ ไม่จำเป็น แต่ผมแนะนำและสอนแค่คำสั้นๆง่ายๆแค่คำเดียวคือ เราอะหยุด นะ เราเองต่างหากที่จำเป็นต้องหยุด เราเองต่างหากที่ต้องหยุดก่อน ไม่ใช่ให้เขาหยุด เราหยุดแล้วท่านหยุดหรือยัง และบางครั้งเราก็ต้องบอกว่าเราต่างหากที่ต้องหยุด เราต้องหยุดก่อน และบางทีไม่ต้องถามด้วยว่าเขาหยุดหรือยังเราไม่ต้องถาม เข้าใจไหมง่ายๆอ่ะมันง่ายๆเราแค่หยุดแค่นั้นเอง เราก็แค่อาจจะต้องถอยก็ได้ก้าวข้ามมันให้ได้ หรือหยุดที่จะไม่ทำในสิ่ง ที่จะเกิดปัญหาก็ได้เราเลือกเอง แต่บ่อยครั้งที่เราจะยึดมั่นถือมั่นแล้วก็มีอัตตามีตัวตนหรือ มีศักดิ์ศรี และบางครั้งก็จะบอกว่า ไม่โกง ด่ามา ไม่โกง เน็ตเหรอ อืมไม่รู้นะอาจจะสะดุดหรือเปล่า ไม่รู้ เสียงมีเนาะเสียงชัดเจนเนาะใช้ได้ ก็ถ้าเน็ตสะดุดก็ สักแป๊บเดี๋ยวมันก็ลื่นดีหรือไม่งั้นเดี๋ยวไว้ไปดูใน YouTube นะ ดูใน YouTube ย้อนหลังเนาะซึ่งผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยซึ่งอาจจะสั้นๆเนาะ นะครับในช่อง YouTube นะครับติดตามกดไปผมก็จะสอนอะไรหรือแนะนำอะไรง่ายๆเนาะ เสียงจะแตกหน่อยๆอ๋อครับอาจจะเป็นที่เน็ตอาจจะเป็นที่มือถือผมอะไรก็ได้ผมก็ไม่รู้ ขยับมาหน่อย ก็หวังว่า ในคลิปที่อัดไป ใน TikTok เนี่ยผมอาจจะดึงมาได้นะถ้าดึงมาได้แล้วก็จะอัพลงไปใน YouTube ให้ฟังย้อนหลังอีกทีนะครับ ไม่แน่บางทีเรื่องกระตุกเรื่องสัญญาณไม่ชัดอาจจะเป็นของคุณก็ได้ไม่ใช่ของเรา นะ เอาเป็นว่าเข้าประเด็นอีกนิดนึงว่า บ่อยครั้งที่เราอาจจะต้องหยุดเนี่ย เพราะว่าเราเลือกที่จะ ทำชีวิตให้มันดีขึ้น นะ เราต้องเลือกเอาว่าเราอยากเจอปัญหาอย่างนั้นไหมบ่อยครั้งที่เราไม่เคยเจอปัญหาเหล่านั้นเราก็จะ เรียนรู้ไปกับมันและเผชิญหน้าไปกับมันจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่คำตอบสำหรับเราเพราะมันจะมีแต่ปัญหา มันมีแต่ปัญหามันมีแต่เรื่องวุ่นวาย บางทีเผลอๆเราอาจจะทำให้เพื่อนเรา ทำให้นะ ครอบครัวหรือคนข้างหลังก็ได้หรือคนที่เรารักก็ได้หรืออะไรก็ได้มีปัญหาแทน ไม่สบายใจกับเราไปด้วยอะไรอะไรอย่างนี้ นะบางทีเรารักษาในเรื่องนี้คือเราอะไม่สร้างปัญหา ให้กับพี่น้องของเราไม่สร้างปัญหาให้กับตัวเอง เราก็จะหยุดก็ได้ ใช่ไหมหรือว่าขอโทษครับก็ได้ หรือว่าขออภัยหรือสิ่งที่เราทำผ่านมาเนี่ย เราอาจจะเอ่อพลั้งเผลอไปยังไงเราขอโทษนะ เพื่อแยกย้ายกันไป แต่ไม่ใช่ว่าเจอมาเจอกลับท้ามากูท้ากลับอะไรอย่างเงี้ย นะอันนั้นก็เหมือนกับคนที่ยังไม่เคย ไม่เคยเรียนรู้ อะไรต่างๆหรือยังไม่เคยลองผิดลองถูกมาก่อน แต่คนเราที่มีประสบการณ์จนอายุมากแล้วเราน่าจะมีการลองผิดลองถูกมาเยอะแล้ว เรื่องแย่ๆก็มีมาเยอะเรื่องเร็วๆก็น่าจะมีมาแยะ แล้วมันบางทีก็ต้องหยุดได้แล้วนะฮะ หรือว่ารู้วิธีหลบหลีกหรือวิธีจะเลี่ยงหรือวิธีเลือกว่าจะทำยังไงให้ชีวิตมัน มีความสุขอยู่กับด้านสว่างอยู่กับด้าน ด้านที่มีความสุข ดีกว่าไหม แค่นั้นเองนั่นคือสิ่งที่เราจะฉลาดเลือก ฉลาดนะและพร้อมที่จะเลือกหรือยังนะเอาแค่นั้น ส่วนคนอื่นเป็นยังไงเราไม่ต้องไปไปคิดมากไม่ใช่ปัญหาของเราละ เราไม่ต้องมาเป็นห่วงเขาว่าเขาจะดีไม่ดียังไงเขาควรจะปรับปรุงยังไงเราไม่ต้องละ เราเองต่างหากควรจะปรับปรุงตัวเอง เราอาจจะเป็นห่วงจริงว่าเขาว่าควรจะเป็นอย่างนั้นสิเขาควรจะเป็นอย่างนั้นสิควรจะเป็นอย่างนี้สิเราหวังดีกับเขาไหม ถ้าเราหวังดีหรือรักเขาอย่างนั้นทำไมเราจะต้องไปทำให้เขาเจ็บปวดไปทำไปทะเลาะกับเขา มันอาจจะเป็นแค่ เราอ่ะเป็นห่วงเราก่อนดีกว่าหรือเราปรับปรุงตัวเราเองก่อนดีกว่า ถูกไหม
คนนะคะทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายทั้งเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของ
เราก็หยุดของเรานี่แหละเราก็ทำของเรานี่แหละทำของเราให้ดี เราไม่จำเป็นจะต้องไปเพ่งโทษไปดูว่าเขาแย่อย่างนั้นไม่ดีอย่างนั้นคุณต้องทำอย่างนั้น เราเองดีกว่าบ่อยครั้งที่เราเป็นเป็นห่วงหรืออาจจะหวังดีก็ได้นะหรือว่าแนะนำอาจจะเป็นการแนะนำ แล้วก็จะต้องแนะนำหรือ ชี้แจงนะเป็นคำแนะนำในทางที่เบาๆนะหรือพอเหมาะนะฮะแต่บางครั้งอ่ะการที่จะชี้แจงแนะนำหรือมากไปอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะกลายเป็นยัดเยียดนะครับ หรือ หรือจาบจ้วงก็ได้หรืออาจจะประมาณว่า อ่าล้ำล้ำเส้นล้ำขีดนะเรียกว่า ก้าวก่ายนะเรียกว่าก้าวก่ายหรือไม่ให้เกียรติเขาไม่ให้เกียรติเขาตรงนี้สำคัญหน่อยเขาก็จะเคืองเราแทนนะ จากความหวังดีของเราหรือเปล่า แต่ความหวังดีของเรามันแสดงไม่ถูกมันกลายเป็นอิจฉาเขาก็ได้หรือไม่อยากให้เขาทำเกินหน้าเกินตาเราก็ได้ หรือเรากำลังพยายามจะ ปกครองเขาเหรอนะฮะ พิจารณาให้ดีฮะตรงนั้น ก็ขอบคุณมากครับไม่มีอะไรละ น่าจะประมาณนี้หยุดที่เราฮะ ครับผมหยุดที่เรา
รัสเซียและนาโต้การมีความโปร่งใสมากขึ้นในการฝึกซ้อม
จบครับขอบคุณครับ ดูย้อนหลังใน YouTube
ตลอดถึงความร่วมมือในการทดสอบอาวุธ โน้มน้าวรัสเซียให้เดินหน้ากับข้อตกลงต่างๆเหล่านี้ได้หรือไม่เห็นที่จะยากอยู่นะคะเพราะว่าหลักๆแล้วสิ่งที่รัสเซียต้องการ
พักผ่อนเลยไหม
เรื่องของการที่นาโต้จะให้
เข้าประเด็นใหม่ไหมล่ะ
รับยูเครนเข้าเป็น
เป็นเรื่องอื่นไหม
ของนาโต้
จบละทำรายการเสร็จละ นะฮะ ทำรายการไว้ลง YouTube บ้างละ นะ ซึ่ง ถ้า ถ้ามันมีปัญหา TikTok ดูย้อนหลังอะไรไม่ได้เดี๋ยวผมคงจะต้องทำใหม่เนาะจะต้องบันทึกใหม่แล้วก็พูดใหม่ทำใหม่นั่นแหละนะพูดได้หลายๆทีช่วงนี้
ก็เป็นการบรรลุข้อตกลงพยายามพูดคุยกันนะคะ
ขอ ดู TikTok กันหน่อยเนาะ
ฝ่ายรัสเซีย
ดี
แต่ข้อตกลงที่ว่านั้น
โอ้โหก่อนนอนผมเจออย่างนี้ผมจะนอนหลับไหมเนี่ย
ความต้องการใน
เอ้ย ปึ๊บมาเลยก่อนนอนอย่างนี้
ชาติตะวันตกบางชาติอย่างเช่นประธานาธิบดีมาครงของฝรั่งเศสเห็นดีเห็นงามด้วยว่าให้รื้อฟื้นข้อตกลงที่ว่านี้กลับคืนมาค่ะ
โอ้ยเจออีกแล้วอะไรกันเนี่ย
บทบัญญัติในข้อตกลงเนี่ย
โอ้ยสมาธิอีกแล้วอะไรกันเนี่ยนุ่งสั้นอีกแล้วอะไรกันนี่
คุยกันแล้วก็หารือในรายละเอียดของข้อตกลงหาวิถีทางในการยุติ
บิดเบือนข่าวลือข่าวลวงเออมีเรื่องอะไรเอ้าเธอมาอะไรกันอีกแล้วเนี่ยนะฮะโอ้
น่าจะสามารถบรรลุตรงนี้ไปได้นะคะส่วนหนทางที่สี่ก็คือการที่ยูเครน
สไลด์ไปเลยสไลด์ไปไปมามาก็เจออะไรอีกเนี่ยโอ้เนี่ย
เป็นกลางคืออะไร
เออเอาเข้าไปสิ
ฝ่ายฝ่ายรัสเซีย
พอพอพอ ขอไปดูหน่อยว่ามีข่าวอะไรบ้าง เตรียมตัวนอนหลับนะฮะเตรียมตัวนอน พักผ่อน
ใดแล้วก็ยังคงสถานภาพตรงนี้เรื่องของอธิปไตย
ช่วงนี้ก็คงจะไม่มีใครไลฟ์ไม่มีอะไรละ
เอาไว้
พักผ่อนกันละนอนนอนแล้วตอนเช้า
ก็ไม่ง่ายนะ
ลุยกันใหม่
สามารถเอ่อที่ยูเครนจะสามารถ
ขาดของนาน
ความเป็นกลางของตัวเองไว้ได้เพราะว่าผู้นำณเวลานี้ก็คือโปรชาติตะวันตกนะคะผู้นำก่อนหน้านี้ก็โปรรัสเซียถูกปราบลงไปแล้วเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่ายูเครนรักษาความเป็นกลางมันก็ยังคงมีความพยายามจากรัสเซียเชื่อว่า
มีคนกดหัวใจให้ด้วยต้องรู้ละรู้ละว่าใคร
ยูเครนนั่นเองเพราะฉะนั้นก็เป็นการที่
เฮ้ยพักผ่อนเถอะตื่นเช้าดีกว่า
รักษาสถานะความเป็นกลางไม่ฝักใฝ่ตะวันตกไม่อยากเข้าร่วมนาโต้แล้วก็ไม่ฝักใฝ่รัสเซียอีกฝากฝั่งหนึ่งเอาไว้ได้ ส่วนหนทางสุดท้ายนะคะก็คือว่า ก็ปล่อยให้การเผชิญหน้าในปัจจุบันเนี่ยดำเนินต่อไปจนมันกลายเป็นสภาพการปกติเป็น status quo นะคะเป็นสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันนี่เป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์มองเอาไว้ว่าเป็นอีกหนทางหนึ่งนะคะนั่นก็คือท้ายที่สุดแล้วค่ะสิ่ง